อยากให้พี่นิดเท้าความนิดนึงว่ารู้ก่อนหน้านี้ที่ไปทำมาเนี่ยแล้วมันรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อืม รู้สึกว่าผิดพลาดไปครับ เพราะว่ามันรู้เท่าไม่ถึงการตอนนั้น
กี่ปีแล้วเนี่ย
สิบเจ็ดปีได้ครับ
สิบเจ็ดปีนะครับสำหรับฉีดเอ่อยูนิซัน
มีสัน
อ่า
มีสัน
ขี้ผึ้งยูนิซันนะครับ ก็ต้อง
ฉีดกันเอง
อ่าครับฉีดกันเองนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า ยูนิซันเนี่ยยังไงก็อันตรายนะครับเพราะว่าฉีดผิดที่นะครับ ก็พี่เขาฉีดมาแล้วก็เกิดแผลเนาะ
ครับ
นะครับ ก็คือมีอาการอักเสบเป็นหนอง
ครับนะ
นะครับ ผมสิบเจ็ดปีนะครับ แล้วก็ไปรักษามาแล้ว
รักษามามาแล้วแล้วก็ยังก็ทุเลาลงแต่ก็ยังไม่ไม่หายขาด
อ่า อืม อืมยังไม่หายขาดดีนะครับ ทางโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซเองเนี่ยก็ยินดีรับเคสของคุณพี่เขามาดูแลสารนี่อยู่บริเวณไหนบ้างครับหมอสำหรับเคสนี้
ตรงลำรอบลำเลยอ่ะถึงกลางลำ
อืม ลำที่บริเวณลำตัวทั้งหมด
ไม่ใช่แค่ปลายนะ ลำถึงโคน
อืม